วันนี้ผมเปลี่ยนความคิดแล้วครับ ผมไม่ต้องการคนตามเยอะหัวใจเยอะละ เพราะอะไร เพราะว่าเราเล่น TikTok เพื่ออะไรฮะ เพื่อหาเพื่อนหามิตรภาพ ลองคิดดูนะฮะ บางทีเราทักคนดังๆไปเนี่ย ไม่เคยมีเลย เราคอมเมนต์ไปเขาไม่เคยตอบ inbox ไปไม่เคยรับ หัวใจแม่กดให้กูสักดวงยังไม่เคยมี แต่ในทางกลับกันผู้ติดตามน้อย สังคมน้อย ชนเผ่าน้อยๆของผม กดหัวใจให้กันตลอด คอมเมนต์ไปคอมเมนต์มา มี duet ให้กัน แค่นี้ผมว่าพอใจแล้วครับสำหรับมิตรภาพบน TikTok
เอาเลยค่ะ จ้าแป๊บนึงนะคะ ใส่ไว้ทุกอย่างแล้วยกเว้นชมพู่ชมพู่ไม่ทันใส่ ต้องใส่พริกเลยก็ได้ตักเลย อยู่ตรงมุมอะไรนั่นแหละค่ะ เอาตัวร้อยอยู่หน้าก็พอ ที่งานครบแล้วเนาะ